ครับสวัสดีครับสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างโจ๊ก Knife maker นะครับ นี่ก็ ส่งงานนะครับ <coughs> หลังจากที่ส่ง ชุดใหญ่ไปนะครับ ก็ จะมี4เล่มนะ เป็น Fighter นะครับ Bowie Fighter นะครับ10 นิ้ว 10 นิ้วนะครับ ด้าม กระพี้คอควายนะ กาดทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็หมดคิวแล้วนะครับ ตัวนี้หมดคิวแล้วนะ เราจะมี คลาสสิกโบวี่นะครับตัวนี้10 นิ้วครึ่งนะ เป็นกาดทองเหลืองเหมือนกันครับ ไม้กระพี้เขาควาย ครับ มีงานนอกรอบนะครับเป็น เรียกอะไรดี เป็นผมเรียกคาร์บอยนะครับเพราะว่าผมได้แรงบันดาลใจมาจาก มีดของคาร์บอยนะครับ เป็นงาน full tang นะครับที่ไม่ค่อยเห็นกันนะแบบ full tang ที่มีเสียบกาดเข้าไปนะครับ เป็นด้ามตรงๆธรรมดาเลยนะ แทงที่ไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับอยากให้มัน ดิบๆด้านๆนะ เห็นครับงานประกบนะครับ ตัวคอมันก็ประกบนะครับแล้วก็เสียบเราจะเสียบกาดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ตัวประกบนี่ครับล็อกกาดไว้นะครับกาดจะไม่โยกนะจะไม่ถอยนะครับ มี2เล่มนะ8 นิ้วครึ่งนะครับตัว คาร์บอยนะครับไม่ได้ทำอีกนะเป็นงานนอกรอบนะครับผมแค่อยากจะทำเฉยๆนะครับเป็น ขนาด8 นิ้วที่พอดีพกนะครับด้าม ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ เอาความคลาสสิกนะครับกลับมานะ ตัวใบเนี่ยตัวช้อยนะครับมันจะใหญ่กว่า ด้ามนะครับเพราะว่าให้สอด กาดขึ้นไปชนกับช้อยตรงนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ขัดมือด้วยนะครับขัดมือ มี2เล่มนะครับ คิวนะครับคิวงาน คิวงานตอนนี้มีคลาสสิกนะครับคลาสสิกโบวี่แบบนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้นะครับ มีทั้งกาดเหล็กแล้วก็กาดทองนะครับ ผมยังค้างส่งอยู่9เล่มเนาะ แล้วก็มีอเมริกันโบวี่นะครับที่เป็น ที่เป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่ว่ามีกาดทางเดียวเนาะ ด้ามจะเป็นอย่างนี้ด้ามจะเป็น ลักษณะอย่างนี้ครับแต่ว่าเป็นฟูแท้งนะครับ9เล่มนะครับมีทั้งมีกาดและไม่มีกาดนะ อีเน็บ6เล่มนะครับทั้งเหน็บ10นิ้วนะครับแล้วก็เหน็บกุลขานะ แล้วก็จะมีงานกุลขากันนะครับ8เล่มเนาะแล้วก็แลมโบ้10เล่ม แล้วก็ปลังอีก20เล่มนะครับ ประมาณ50นิดๆครับ ก็ประมาณ50เล่มนะครับจะเคลียร์ให้มันเสร็จนะ ก่อน น่าจะเมษาพฤษภาน่าจะเสร็จครับ เนาะประมาณ50เล่ม เสร็จไหมเอ่ย <laughs> ครับประมาณนี้นะครับก็ กุมภานี้นะครับผมจะเคลียร์ ตัว คลาสสิกนะครับทั้งหมด9เล่มนะให้หมดนะครับ แล้วก็จะมี อีเน็บอีก6เล่มนะครับเป็น15เล่มนะผมจะเคลียร์ภายในเดือนกุมภานี้นะครับ อีเน็บ10นิ้วรวมอีเน็บกุลขาด้วยนะ แล้วก็ มี นาจะเคลียร์เรื่อง โบวี่คลาสสิกโบวี่อเมริกันนะครับแล้วก็แลมโบ้เนาะ19เล่มนะครับ แลมโบ้10เล่มอเมริกันอีก9เล่มนะครับ แล้วก็เมษาก็จะเป็นงาน กุลขากับปลังนะครับ ก็ประมาณนี้ครับจะเคลียร์ให้มันหมดนะครับภายใน นี้เนาะภายในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็สำหรับงานใหม่นะครับ งานใหม่เนี่ย ผมจะรับแค่50เล่มเท่านั้นนะครับ เมษานี้นะผมจะรับแค่50เล่มครับ อยากจะอย่างที่บอกครับอยากจะทำงานใหม่ๆละอยากจะทำงานที่มัน อย่างเงี้ยครับใหม่ๆอย่างเงี้ยให้มันแปลกตาขึ้นนะครับให้มัน มี อะไรมากขึ้นเนาะ ไม่ใช่ทำแต่งานเดิมๆงานเดิมๆเราไม่ไปไหนนะครับ เป็นมีด พกนะครับเป็นมีดพกของคาวบอยตะวันตกนะครับคาวบอยเท็กซัสคาวบอย สมัยปี 1900 นะครับ ก็เป็น8นิ้วนะครับพอดี ส่วนคลาสสิกตัวนี้10 นิ้วครึ่งนะครับ ลูกค้าสั่ง ส่วนมากก็เป็น12นิ้วกันหมดนะครับมี10นิ้วอยู่ไม่กี่เล่มนะครับเดี๋ยวก็จะ เคลียร์ให้นะครับตัวนี้ กาดล่างจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าเหล็กเพราะว่าทองเหลืองมันยาวขี้เกียจตัดนะครับมันสวยดีละ ก็จะอารมณ์ประมาณดาบ หลังม้านะครับ ถ้ามันยาวหน่อยเนี่ยก็จะเป็นดาบหลังม้านะครับ ของ ทหารหลังม้าเนาะ ส่วนตัวไฟเตอร์เนี่ยหมดคิวแล้วนะครับ ก็ไม่ทำอีกแล้วนะ ก็มีแค่นี้ครับตัวนี้ลูกค้าไม่สะดวกรับนะครับก็เลยหลุดนะครับ หลุดให้กับคนอื่นไปนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ทั้ง4เล่มเนี่ยนะครับมีคนรับหมดแล้วเนาะเหลือแต่เดี๋ยวจะส่งวันนี้ครับ ก็ งานกุมภานี่นะครับกุมภาจะทำ ที่บอกครับคลาสสิกตัวคลาสสิกนะครับจะทำตัวนี้นะครับส่งให้หมดนะ ทั้งหมด9เล่มนะครับ จะมีทั้ง10นิ้วทั้ง11นิ้วนะครับทั้งกาดทองทั้งกาดเหล็กนะ แล้วก็จะแถม อีเนปไปอีก6เล่มนะครับก็ประมาณนี้ครับ แล้วจบคลิปไปแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะแพ็คของแล้วก็ส่งนะครับ สวัสดีครับ